เอ้า สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ช่างเปาทำอะไรครับ
เตรียมรถไปยโสธรครับ
ฮะ
ไปยโสธร
จะย้ายรถบ่
ครับผม ไปเย็นนี้แหละ
อ้าว รถจะไปอยู่ยโสธรบ่
ใช่
โอ้ ทำไมไม่รู้เรื่องเลยนี่
งานที่นี่ก็ถ้ารอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ พอดีต้องเอางานใหญ่ไว้ก่อน
จะไปทำงานใหญ่
จ้า
จะย้ายรถไปอยู่ยโสธรแล้ว
ครับผม
โอ้ ได้งานดีเนาะ
ไปทำสี่เลนครับ
เราไปทำถนน ทำถนนสี่เลนอยู่ยโสธร ย้ายไปไหนครับ
ย้ายเย็นนี้เลยครับ ประมาณ 6 โมง
รอเถ้าแก่มา
รอ อ๋อ เสี่ยตินมาย้ายครับ
รอเสี่ยติน รอซุปเปอร์เกตมาย้ายครับ ถึงจะไปอยู่ยโสธร ตอนนี้ก็ทำความสะอาดรถก่อน แซะดงแซะดินออก
ดินนี่ไม่ใช่ว่าเอาไว้ไม่ได้แซะนะ พอดีฝนมันตก
อ๋อ เดินเมื่อกี้
เดินเมื่อกี้มันขึ้นแท็กไง
เออ เดินเมื่อกี้ขึ้นแท็ก
ใช่ มันขึ้นค้างก็เลยต้องแซะออก เดี๋ยวมาดรามงดราม่าว่า โอ้ จอดตั้งเป็นอาทิตย์ไม่ยอมแซะ ไม่ใช่
พอจะทำงานมาแซะมานี่
งานมาแซะ ไม่ใช่นะ
น่าจะไม่ใช่แล้วแหละ น่าจะเป็นอย่างนั้นละมั้งนี่ นะ ดูไปแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่ ดูรอย ดู ดู หลักฐานมี หลักฐานมีครับ ดู ดู ดู
ใช่ไหม ไม่ใช่แบบว่าจอดเป็นเดือนแล้วเพิ่งมาแซะดินบ่
ใช่ มันต่างกันตัว
โอ้ ก็นึกว่าจอดเป็นเดือนแล้วค่อยมาแซะ เออ
เดินเมื่อเช้า
แล้วทำไมให้ปุกกี้ขึ้นสนิมอ่ะ
ว่าอย่างนั้นเลย เหล็กไม่ดีเลย
โอ้ ไม่ดูแลรถเลยเรานี่
เหล็กไม่ดีเลย
จอดรถยังไงให้ปุกกี้ขึ้นสนิม
จอดแค่ 2-3 อาทิตย์เอง
แซะดินก่อน แซะดิน เตรียมย้ายไปทำงานยโสธร น่าจะหลักหลายวันหลายเดือน เป็นเดือนแหละ ดูไปแล้ว
เป็นเดือนครับ
เป็นเดือน ทำเป็นเดือนนะครับ ได้งานอยู่ยโสธร
บินเดียวสองคนเสี่ยดุยเลยครับ
ก็เจ้า
งานนี้รับแค่สองคนครับ
เจ้าก็จะไปกับเจ้าขนเงินขนทอง ฟ้าใส กับเจ้าขนเงินขนทอง โอ้ คู่สร้างคู่สมนะ ไปด้วยกันเลย
สมไปด้วยกัน
เออ ก็น่าเก็บไว้อยู่ ถ้าอย่างนี้เนาะ ทำงานด้วยกัน ไปมาด้วยกัน
เขาเรียกว่าดวงสมพงษ์นะ
ใช่ไหม
เหมือนรถไถอะ ดวงสมพงษ์ชื่อ
ดวงสมพงษ์ เออ ตั้งชื่อใหม่แล้วเหรอ
ตั้งชื่อใหม่แล้ว
เจ้าดวงสมพงษ์เหรอ
ตั้งชื่อว่าไอ้ดวงสมพงษ์ เอ้า ถ้าไม่ดวงไม่สมพงษ์จริงหามันไม่เจอนะ มันอยู่ในหลืบอะ
เนาะ ไปจอดอยู่ในหลืบเลย บัตรจะได้ก็คือง่ายๆเลย ไปดูอะไรนะ ไปดูอะไรนะ จะไปดูอะไรนะ 50
ว่าจะไปดู 50
จะไปดูไอ้คูโบต้า 50 แรง
แต่ไปได้ยันมา 57
อ่ะ มันไปโผล่มายังไง มันไม่ได้อยู่ในแผนการเราเลย
ไม่ได้อยู่ในแผนการเลย
จอดนาน เกือบเดือน
งานด่วนครับ งานด่วน
ช่วงล่างแห้งสนิท
เจอฝนถล่มหลายวันเปื้อนเลย เออพวกเองไม่มีที่นั่งกัน
สนใจติดต่อ 088 367 3447 ได้นะครับ เผื่อใครสนใจ
ขายนะครับ ยังขายอยู่นะ
ก็ยังขายอยู่ครับคันนี้ คันนั้นก็ขายเหมือนเดิมครับ คันอาโปรเฟีย โปรเฟียก็ขาย สนใจก็ กริ้งกลางเข้ามาได้ครับ 088 376 โอ้ย
367
367 3447 ครับ
ไปหลังต้องทำสคริปต์แล้ว
โอ้
เดี๋ยวก็โดนเหมือนช่างเก่งอีกอ่ะ พูดผิดพูดถูก
ไอเราก็มือใหม่เนาะ
ผมก็เอ่ยชื่อเขาไม่ได้นะเนี่ย
นี่ครับ สภาพตามนี้นี่แหละ พร้อม ทำงาน พร้อมลุยงานครับ แต่พรุ่งนี้ก็ไปอยู่ยโสธรFC ทางยโสธรก็
ทักทายได้ครับ
ทักทายได้ครับ แต่ยังไม่รู้ว่าครับไปอยู่ส่วนไหนของยโสธร เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันทีหลังครับ โอ้เช็ดดีแท้ นี่ ภายในเอาลิ้นเลียได้ก็เลียไปแล้วนี่
เช็ดเฉพาะหน้ากล้องครับหลังกล้องก็นอน
<laughs>
เจอกล้องไม่ได้เจอกล้องต้องเช็ดรถก่อน
ผักชีลอยหน้าบอ
ใช่ผักชีโรยหน้า ถ้าเจอกล้องถ้าใครหยิบกล้องมาถ่ายต้องรีบเช็ดครับ
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมเจอกล้องแบบขยันทันที
ใช่
ขยันขึ้นมาเลย
เห็นไหมเนี่ยบอดแล้ว อะไร
งานเข้าแล้ว ชัดเปล่า โอ้อันนี้ก็ขยันจังเลย
งานหลายแท้เฮ็ดบ่ได้เศร้าเลยติ
นี่ก็ เซียนครับโอ้ไม่ใช่เซียนปลาครับ
แท้เฮ็ดบ่ได้เศร้าเลยบ่
สระอยู่หน้าบ้านแท้ๆเนาะล่ำหมดแล้ว
นี่ หาปลาครับนี่
ไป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 
สระปลาเลย บานตรงนี้เลย
สูจะสู
ปลาเยอะไหม ปลาเยอะไหมคะ ปลาเยอะไหมคะ
ไปอยู่บ่บ่ไกลปัน
ปลาเยอะ
นี่นะเอาคันนี้แล้ว
ทำไมปลาไม่เยอะบ่
ไปเฮ็ดถนนซีเลนไปแล้วน้ำกันบ่รถดำบ้างบ่ไปแล้วน้ำกัน
ไปดูเซียนแหลงน้ำซะหน่อย
เอารถดำไปแล้วน้ำกัน
จะบ่อนตรงไหนเนาะกักดังขนาดนี้แล้วนี่ โอ้บ่อนนอกดังอีกแม่งเอ้ย
รถดำติดงานสิรถดำ
นี่ครับ เผื่อใครสนใจ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่
เล่นนั่น
คลิปหน้าครับ